ทรงพระบรรทมไม่นานสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครทราบครับท่านผู้ชมที่เคารพ อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่ง ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนา ของเราช่างมืดดำ
เสียงเหมือนนางเอกลิเกในคณะสอนราม
หล งนภาฝนฟ้า พรำ
ใครวะ
เมื่อเย็นยาม สนธยา
บังอาจ เสียงใครที่ไหน
เดือนเพียงคู่กับดาวช่างงามนัก
มาร้องเพลงอยู่แถวนี้วะ ไอ้มืด ไอ้มืด
แต่คนที่
เจ้าค่ะ
นี่มึงไม่ได้ยินหรือไง
รัก
ไม่ได้ยินเพื่อนดี
มาคู่
กูบอกว่าอะไร
นา
อะไรอ่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่ากูจะนอน
ลม
มึงอะเงียบเลย
ห้ามใครมาร้องเพลงทั้งนั้น
บอกเอา
ไปบอกให้มันหยุดร้องเดี๋ยวนี้กูไม่ชอบ โอ้ย
เฮ้ยหยุด
กูไม่ชอบ
หยุด เฮ้ยหยุด
ปวดหูโอ้ยโอ้ย
หยุด
หูจะแตก
จะร้องทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เจ้ากูเขาไม่ชอบ
ก็อยากร้องอ่ะทำไมร้องไม่ได้ไง
มึงไปร้องเวทีนู้นนู่น
อยากร้องเวทีเนี้ย
เจ้ากูไม่ชอบ
กูชอบอ่ะ
กูก็ชอบ เพลงนี้กูไม่เอา เอาวิบวับ วิบวับ
เออ
บอกว่าเจ้าไม่ชอบเจ้ากูจะหลับพูดกับมันอย่างนี้
กูให้มึงไปบอกมันให้มันหยุดร้องเพลง
บอกมันแล้ว
ไม่ได้ให้ไปขอเพลง
ไม่ได้ขอ
ไอ้เลว
เบล
มานี่เลย
ไม่ต้องร้อง
บอกมาเลยนะให้เงียบไปเลยอย่าให้กูได้ยินอีกเข้าใจไหม
เงียบ เจ้ากูจะนอนอย่าร้องนะ
คนจะหลับจะนอนพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
ส่งไปทงฝ่าบาทมันคงไม่กล้าร้องนะ
บอกแล้วไงว่าไม่ชอบ
นอนเลยเดี๋ยวคอยดูเอง
บรรทมไม่สบายใจเลย
ยังไม่หยุดอีก
มันหยุดแล้ว
เวทีนู้นยังไม่หยุดอีก
แต่เขาก็มาเล่นของเขานะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกพวกท่าน เอานอนของเราเถอะ
พูดเยอะเดี๋ยวกูให้หนังเปิดเพลงอีกเดี๋ยวก็ ไม่ต้องพูดต่างคนต่างอยู่
มึงเอาแค่นี้ได้ไหม ไม่ต้องมีใครมาพูดอะไรเลยเกี่ยวกับทางนู้นอ่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวคืนวันที่ 8 พบกันที่วัดบางเดื่อ
เงียบคนเป็นอัมพฤกษ์ห้ามพูด เงียบเจ้าจะนอนเดี๋ยวไล่ออกจ้ะ
นี่จะนอนได้ยังไงฮะ
นอนได้เลยฝ่าบาท
ให้มันหยุดไปเลยนะ
รักเขา อยู่เขาไม่รู้ว่าเรารัก
มึงนึกยังไงเอาเพลงคนท้องมาร้องวะ
อยากจะควักเอาหัวใจ ให้เห็น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อยากบอกรักหนักหัวใจพูดไม่เป็น แอบมอง
กูไม่ชอบ
ในใจเต้น
หูจะแตกอยู่แล้วเนี่ยโอ๊ย
ไม่เป็น แต่
ไอ้หมื่น
ฟังไม่ได้
เอ้ย
ฟังไม่ได้
สุดคิดจะ
บาบา
โอ๊ยโอ๊ย
บอกเขา ให้แน
บอกให้มันหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลย
่นอน แสวงเขาตัดรอนใจเราร้อนมันดังถูกไฟ เฝ้าคิดจะห้ามรังใจ ถามเท่าไร ใจตอบใจไม่คิดเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย
อะไร
ร้องไหม
ดวง
พอได้แล้ว
มึงใช่ไหมที่ทำให้อเนกลาภโปรโมชั่นเจ๊งเนี่ย
ทำไมล่ะ
อีบันไลไส้
เสียงไม่ดีตรงไหนอะ
ไม่น่า cover เลย
เสียงไม่ดีตรงไหน
มึงไม่น่า cover มึงอ่ะไม่น่า cover เลย
ไป
นี่ครับ
บรรลัยไส้ไม่เอาเจ้าไม่ชอบฟังเพลง
ไม่ชอบ
อาจารย์อะไร
นี่ครับ
เอาเพลงนั้นเนี่ยเพลงชาติเพลงชาติ
คุณประจำ
มึงมารักชาติเลยตอนนี้เนี่ย
นึกยังไงอยากฟังเพลงชาติ
ไปบอกให้มันหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลย
บอก
ไปแล้ว
หยุดแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปแล้ว
จะร้องทั้งทีร้องเพราะๆหน่อยก็ไม่ได้
เออ
ขอบคุณครับ
เสียงมันหมาเยี่ยวรถสังกะสี
ขอบคุณพี่สินะ
ไม่ต้องร้อง
หนูหน้าเวที
ของใครฝ่าบาทรับรางวัลก่อนจะได้สบายใจ
มึงพูดไม่รู้เรื่องหรือไงมึงไปบอกไปยังไงนะฮะ
บอกไปแล้วบอกให้มันหยุด
แล้วมันร้องได้ยังไง
ไม่ต้องร้องแล้วนะ
เอาล้นเกล้าเผ่าไทยล้น
ล้นก้าวเผาไทย
ไม่ต้องร้อง
ก็ขอ
ไปยุขึ้นจะ ยุขึ้นซะด้วย
มึงไปขอมัน
ขอบคุณครับ มันจะร้องอีกไหมเนี่ย
มันไม่กล้าร้องแล้วล่ะบอกมันไปแล้ว
บอกมันนะอย่าให้มีอีกเพลงหนึ่งนะ
พุทธเจ้าค่ะ
มันกับกูได้เห็นดีกันแน่
เดี๋ยวพระองค์เฝ้าเลยเดี๋ยวกระหม่อมฉันนอนเอง
อย่าลอง องค์นอนมึงเฝ้า
มึงไปอดหลับอดนอนจากไหนไปเนี่ย กูจะนอนแล้วนะ
ทอดกฐิน
บรรทมเลยฝ่าบาท
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
เพลงใหม่
เรื่องของฉันนะไม่ใช่เรื่องของใคร
นี่มันร้องเพลงใหม่เลยเหรอวะ
คุณปากสักไร
เพลงใหม่
จะบ้าหรือไร
นี่มันร้องเพลงอะไรเนี่ยกูไม่เคยฟังเลย
ก็
เพลงนี้ตั้งแต่แม่กระหม่อมยังไม่ได้กับพ่อเลย
สมัยนิยมแล้วยัง
บ้า
เกกาและทำให้ฉันหุ่นเก๋
แพทย์สยาอีกาลี
ทุกทางออก
นี่มึงอยากจะลองดีกับกูสิงห์เพชรใช่ไหม
ก็อย่างนี้แหละ
ได้ วันนี้มึงกับกู
ของชาวบ้าน
ได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
ไปฝ่าบาท
ไอ้หมื่นบาท
มีจ๋า
ไป
พุทธเจ้าค่ะ
ยังย่องคอยผู้หญิงตา
มึงเจอกูแน่ไอ้มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะฉันชอบอิสระเสรีอีกสักวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ ไปแล้ว ไป เรามามอไซค์เราก็ต้องร้องเพลงมอไซค์เนาะ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันน่ะไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้
เฮ้ย หยุด
จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
แน่
สมัยนิยมแล้วอยาก
อย่าทำกับกูอย่างนี้นะ
ไม่เก่งกาจและถ้ามี
มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว
เก๋ หัวไป ของมันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองพวกชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า เดี๋ยวยุ่งคอยกุ้งยิงตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี
บอกให้ห้าม
หน้าไปแล้ว
หนุ่มๆปากมากจริงนะ
อะไรกันวะเนี่ย
ฉันไม่ชอบอิสระเส
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
รีอีกสักวันจะต้องสั่งคนนี้
เต็มเลยนี่มากันเต็มเลย
รางวัลหน้าเวทีหนู
ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
บอกให้หยุดไง
อีเนี่ย นุ่งสั้นแต่บูทสูง
อย่าแหย่ที่ไหนนี่ขนลุกเลยขนลุกเลยเนี่ย
ไอ้
ใครเนี่ย
คนนี้เต้นอย่าแรงมากเดี๋ยวกระดูกหัก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
รางวัลด้วยสอนรามรางวัล
แล้วบอกให้หยุดไง
สอนราม
หยุด
รางวัลด้วยหนูหน้าเวที
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใคร
เดี๋ยวก่อนนะ
พูดมาคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
เบาๆเบา
สมัยนิยมแล้วอยาก
นะครับ
ไม่เก่งกาจและถ้ามีฉัน
อย่าแหยงนี่เข้ามาใกล้อีก
หัวไป ของมันโอเค
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
บอกให้หยุดไง อย่าจะเต้นอีก
อยากมองเรื่อง
หยุด
ๆเบา
ของชาวบ้าน
บอกให้หยุดไง
รำคาญจริงๆพี่จ๋า
อย่าเข้ามาใกล้
เดี๋ยวยุ่งคอยกุ้งยิงตา
อย่าแหยงอ่ะอย่าแหยง
มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริง
จะหยุดไม่หยุด
อะไร
ฉันชอบอิสระเสรีอีกสักวันจะต้องให้สั่งคนนี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้
มายั่ว
ยั่วมันยั่ว
กล้า
ไม่หยุดใช่ไหมฮะนี่มาซบ
เฮ้ย โอ้ เลือกที่ลงมาด้วย
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ต้องให้ลงไม้ลงมือ ไงล่ะ
สู้เขา
โถ่
ทุกคน
เจ็บแล้วสิ
หนูรางวัลใครหยิบเลย
นี่มันยังน้อยไปนะ เอาอีกสักทีไหมล่ะ
เป็นไง
สู้เขา
เจ็บไหม
จ้าก็ไม่ เจ็บ
โอ้โห อะไร
ไม่เจ็บอยากเจอคนจริงใจ
เพลงใหม่อีกแล้ว
มีไหมแถวนี้
มันร้องเพลงใหม่อีกแล้วเพลงใหม่
แถวนี้มีไหม
ฟาบาท
มันร้องเพลงใหม่มัน
เอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย
ร้องเพลงใหม่
ไปเอาเพลงอัลบั้มใหม่
ดูเนี่ยต้อง
มาเตะอะไร
ชี้
มันยั่วโมโหกู
ว่ารักที่ใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำตัวเจอแต่คนยั่วหลอกกันเสมอ
บอกให้หยุดไง ไปอย่าเข้ามาใกล้นะ ไม่ชอบ
คนจริงจังจริงใจ ไม่เคยเจอ
หยุด
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนใจดี
บอกให้หยุด ไปนู่น ไป ไปให้ไกลเลย อย่าแหย่ง เฮ้ย
มียกมือ
มับเขาให้
ไอ้เมิน
ยืนอยู่ข้างหลัง
แฮ่ ไปทิ้ง
สองยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ขออีกอย่าง
เสียวแล้วเกิน
อย่าเข้ามาใกล้นะ
มีแฟนแล้วไม่เอารักเธอแล้วไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดต้องเสนอ
ไปนู่น
ไป
ไป
ไปไหนก็ไปไป
ไม่ถอยกูล่ะ
ไปเลย
ต้องมาจ้า
หยุด
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
จะหยุดไม่หยุด ไม่หยุด
เฮ้ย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 
ถ้ามียกมือขึ้น
เอาละครับ
ขยับเยอะๆขยับเยอะๆ
ยืนอยู่ข้างหลัง
เอ๊ะ
ถ้าจะคิดจริงจัง
สิงห์เพชร
ขออีกอย่างต้องสอน มีแฟนแล้วไม่เอารักเธอแล้วไม่
นี่มึงเป็นอะไรไปเนี่ย
อย่าไปเคิร์ฟตามมัน
ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ
มันยั่วกู
คอยรักจริงใจ
จะหยุดไม่หยุด อ๋ออีแพทย์ชยาอีกาลี
อยากเจอคนจริงใจ
อยากลองดีกับกูสิงห์เพชรใช่ไหมได้ ถ้าอยากลองดีงั้นมึงก็รับไป
อีกแล้ว
โอ๊ย
โห สู้เขาเนี่ย
เจ็บ โดนแน่
เป็นไงบ้างดวงพร
เจ็บหรือยัง
ไม่ได้เปล่า
แรงมาก
โอ้โห
ต้องตบให้ฟันเข้าที่
โหจะบ้ากันไปแล้ว อะไรกูเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่อง
โอ๊ยเก็บก่อนแล้วฮะ
นี่มึงเป็นใครกันเล่ามายืนเฝ้า
อย่าไปยอมนะ
เอารางวัล
ร้องเพลง
จะรีบตบทำไมเพลงผ่องศรียังไม่มาเลย
ทำให้
ไม่ชอบก็บอกดีดีวะ
กูแค้นแสนจะเซ็ง
เพลงใหม่
อะไร
มาร้องเพลง ส่งเสียง
ทำไม
ฟังเสียงของเจ้าไม่เข้าท่า
โหทำไม
โหฟังแล้วมา ไม่แดก
โอ้ย
เฮ้ย
โห
ตายแล้วว่าแรงอ่ะ
แรงมาก
สู้เขาเราสู้เขาตายตายเป็นถึงพระเอกสอนรามเป็นถึงพระเอกมาทองคำพูดจาหมาไม่แดกไม่ได้นะคะต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เปลี่ยนใหม่
เขียนว่าอะไรวะ สุนัขไม่บริโภคค่ะ
มาเยอะเย้ย
ไม่บริโภค
ไม่บริโภค
มัน
โอ้โหโอ้โหเป็นไง
มึงจะหลบไปไหนเนี่ยฮะ
ไม่ออกก็เจ็บตูดนะสิ
ขนตากูอยู่นี่
มาด้วยกันแท้
เร็วมาตั้งแต่เมื่อคืน
พูดไม่พอเลยอ่ะพูดเพราะๆหน่อย
ก็พูดจริงเนี่ย
ว่าใคร
ครับครับครับมาพูดเป็นไหมวันนี้ครับ
โอ้ยยังสู้สู้
ฟังเสียงของเจ้าไม่เข้าท่า
สู้ตรงไหน
โหฟังแล้วมา ไม่แดก
ว่าเสียงไข่
เมื่อเสียงเพล งมาแทรกอกกูแทบแตกเป็นเสียง
ทำไม นี่ทำอะไรเลย
ถึงเสียงร้อง ก็ไม่ดี
ดีที่สุดละ
ไม่เข้าคี ขัดข้องเสียงที่
ทุเรศ
รับฟังไม่ดังก้องเหมือนนกขุนทองนกเอียง
เพราะจะตาย โอ้ยไม่ได้เลี้ยงนกสักหน่อย
ทำมารยาภาษา ก็อ่อยร้องได้แค่อ่อยเอียงเอียง อี หน้าแดง
สู้เขาน้องพี่ อย่าไปยอม
ทุเรศ
โอ้ผู้ชายเลยปากจัดชะมัดเลย
แก่แดดเหลือเกิน
ดาสตรี
มาบอกกูเนี่ย
ยวน ทำพูดกวน ทำเก๊ก
หน้ามึงเป็นไรหน้ามึงเป็นไร
อะไร
โมโหมันโมโหมัน
กับพ่อมึงมึงก็ทำอย่างเงี้ย
เขาตายไปแล้วปล่อยเขา
หาพรง ไม่ต้องสเปค
ไม่ชอบ
ไม่ยอมเซ็ก จะเสี่ยง
อีลูกชิ้น
ชวนเขา
ว่า
หัว
คนละเรื่อง
เข้ามา แล้วไปหา หลวงพ่อ ไปปรึกษา
มีอยู่แค่เนี้ยจะมาอ่อย
หาหมอ
เอ๊ะอะไรนะ
แหม ยังไม่ทันเห็นน่ะยังไม่ต้องมาพูดมาก
เขาเรียกว่าซ่อนรูป
ซ่อนรูป
ใช่
กูว่าซ่อนตัวเองด้วยหาไม่เจอ
ดีปากดี
นี่โตให้เต็มที่แล้วค่อยมาหาพี่นะน้อง
โอ้โห
อยากโดนป่าเลี้ยงอยากโดนป่าเลี้ยง
เสียดาย
เป็นไงเจอช็อตนี้มา
ทำไม
อะไร
เห็นหน้านางเอกคนนี้และอยากจะกลับไปฟันอีกคนที่บ้าน ทำไม
มึงก็ฟันไปแล้วนี่
คนละฟันกัน
ไปปรึกษา หาหมอ
อะไร ทะลึ่งจริงเลย
ว่าไป มาตัดท่อ น้ำเลี้ยง
สู้ครับ
พี่มานี่หน่อยอะไรอ่ะพี่ช่วยฉันคิดหน่อยสิว่า
อะไรเหรอ
ให้ไปตัดอะไรวะ
ฉันมีกรรไกรอยู่แค่นี้นะพี่ว่า คงพอตัดแหละเนาะ
โอ้ยพอเยอะพี่ว่ามันใหญ่ไปนะอันเนี้ย
เอาเหรอใหญ่ไปอีกเหรอ
ใช่
ต้องขนาดเท่าไหร่
อุ้ยเท่าเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรคุยอะไรกันวะ
เกินไปเกินไป
ทำไม
เถียงอะไรกันอะ
มึงดูถูกเจ้ากูเท่านี้เหรอ
ทำไมวะ
นี่เจ้ากูในรถแท็กเตอร์ยังตัดไม่ขาดเลย
โอ้ขนาดนั้นเลย
แต่ถ้าไอ้เท่านี้ถ้าจะตัดอะไม่ต้องตัดของเจ้าหรอก
ของใคร
มานี่มาตัดกูนี่มา
โอ้ยเบลของมึงอะทำไมจิ้มฟัน
ปากดีนะ อี กูจะด่ามึงยังไงวะเห็นรูปร่างมึงไม่กล้าด่า
มาตัดท่อ น้ำเลี้ยง
เดี๋ยวมันก็การคลองหรอก
แล้วไปบวชเสียที่วัดว่าไปน้อง
ให้ไปทำไมวะ
หมอเขา ตัดกุนเชียง
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้
ปากดีเหลือเกินปากดีเหลือเกิน
กุนเชียงรุ่นเท่านิดเดียวเอง
ฟังนะ
ปากดี
ท่านโอรสอัปลักษณ์ไม่รู้จักเสียงเพล
ว่าใครเอาไปล
สู้เลยสู้เขา
นี่ไง ทำงองัง
เฮ้ยเชียร์น้อง
ทำเป็นเซ็ง ไม่ฟังเพลงฟังเสียง
โดนแน่
มาร้องด่าชอดชอด
ไม่ใช่พี่อ้อย
เหมือนมึง
เฮ้
มาหยอดน้ำกรด
เก่งมากน้องพี่
อะไรอะไร กูหายหดไปจนหมด จนเกลี้ยง
โอ้โห
ปากดีเหลือเกิน
เหมือนชาย ไร้โอกาส
รู้ดี
ไม่สมเป็นชาติอาชา ดูทำเหมือนช้างไร้งา ดูทำเหมือนปลาไร้เงี้ยง
เออว่า
หากเรื่องปัญหาไม่ชาเฉยเอาไหมจะเปลือย
จะทำอะไรอ่ะ
ให้ดู
อย่าอย่า
ไม่นี่
น่าเกลียด
มาเลย
ไม่นี่จะต่อยเลย
ทุเรศ
โอ้
อย่านะอย่านะ จะทำอะไรอ่ะ
อะไรวะ
เพิ่งจะเคยเห็นของเสือก็คราวนี้
อะไรเห็นด้วยเหรอ
เห็นไหม
โอ้ยังไม่ทันได้เห็นก็ใครเขาเลยเนี่ย
เห็นอะไรนะฮะเห็นอะไรกัน
เห็น
หยุดนะหยุดนะ
ไม่เห็นเขี้ยวนะยังไม่เคยเห็น
มีอะไรให้ดูงัดมาให้ดูเลยน้อง
ไอ้บาเดียว
เดี๋ยวเจอกู
อยากเห็น
อย่าไม่อยากเห็นเลย
ขอช้าๆชัด
มึงจะให้มันงัดอะไร
มึงจะไม่เคยเห็นมาก่อนดูกู
ๆมา
จะทำอะไรเนี่ยไอ้บาเดียว อย่านะหยุดนะ
ให้มันเห็นไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย
พอแล้ว พอแล้ว
แถมให้ด้วยกูอะ อ้าวทำไมไม่ชอบไง
มัน
เฮ้ยไอ้บาเดียวมึงเป็นไรเนี่ย
ทำไม
หมายเลขยืนเหนือลมด้วย
โหยเบลเมื่อคืนกูจำมาเนี่ยเพลินกูก็เลยทำตามมึงเนี่ย
อะไรวะ
อะไรนะ
จำเลย
อะไรของมึง
เอ้า ก็มันกระเด้าแกง
โอ้โห แม่ มี
เพื่อนเลยเพื่อนเลยเจ้า
จังไหล ไปเลยมีอะไรทำเลย
กูเพื่อนมึงไงเบล
อย่ามาคุยกูเลย
แม่เมื่อคืนรอดจะเพลินเลย
งามไส้
เปลี่ยนเป็นกระเด้งแทนดีกว่า
อ๋อกระเด้ง
เออ
กระเด้ง โอ้เกิดมาไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยกูเนี่ย โอ้ ปวดหัว
เป็นผู้หญิงมาดแมน
มาดแมน
สู้ไม่ได้ดิ
ขายกระโปรง
เฮ้ยมึง
อย่าไปยอมมันสิ
เฮ้ย
ไม่ยอม
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
ไม่ยอม
กลับบ้านไปแพ้แล้ว
มา มึงนึกยังไงไปเอาพวกแบบนี้มา
ยังไงฮะ
มีอะไรพูดมา
ศีลเสมอกันด้วยมันอยู่ด้วยกันได้ หากเรื่อง
ต้องไปดูคลิปย้อนหลัง
ไม่ชาเฉย
สู้เขาเนาะ
เอาใหม่ หากเรื่องตัณหามันชาเฉย
อย่ามายุ่งเลย
เอาไหมจะเปลือย ให้ดูขอโทษ จะขึ้นเตียงปิดประตู จะกินหมู
ทุเรศ
บนเขียง
น่าเกลียด
แล้ว ฉัน
กลับไปให้หมดเลย
ไม่หมด
ไม่กลับ ไม่กลับนะ
ขี้คร้านก็โดด เตียง แน่หรือเปล่าฮะ
มีเท่าไหร่งัดมาให้หมดเว้ย
อย่าไปยอม
หาเรื่องเหรอ
สู้ได้เปล่า
ตบเอาตบเอา ตบอยู่นั่นแหละ
อีหญิงบ้าหาเรื่องมึงจะมาเปลือง
เฮ้ย
พาอวด
ทำไม
ทำไมวะ
กูจะไม่นาบกูจะไม่นวด กูอยาก จะหวดสักเปรียง
อย่าไปกลัวอย่าไป
เฮ้ย
อีหญิงบ้า
กลัวเก่งกับผู้หญิง
ตัณหาจัดมึงจะมามัด มือชก
ยังไม่ทำอะไรเลย
ถ้าเปิดเอว เปิดอกนี่จะเตะให้ตกจากเตียง
มาเลยมาเลยไม่กลัวเพราะว่า
กูเหมือนว่าว
พ่อตำรวจ
จุฬา
เออเว้ย
กูจะไม่คว้าปักเป้า
มาดิ
กูจะไม่เอามึงมา
ตำรวจ
ทำไม
พ่อตำรวจ
ให้ตัด จำปาตัดเนียง
หลอกกินสนุกกู
ถ้ามึง ไม่หยุดแสดง
ทำไมจะทำอะไร
กูจะเอาแข้งประเดียง อีแพทย์สยาอี
เอา
โอ๊ยใจร้ายจัง
กาลี
เฮ้ย
เลยอะ
มึงโดนหาที่ตาย
อะไร
อยากตายใช่ไหม
จะไม่ทำอะไรเหรอ
ได้ ถ้ามึงอยากตาย
อย่านะ
กูสิงห์เพชร จะเป็นผู้หยิบยื่นความตายให้กับมึงในนี่แหละ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยตายแล้ว
มึงตายตาย
อย่าเดี๋ยวฉัน
อ้า
มึงจะอยู่เลย
วเฮ้ย
ไป เฮ้ย
มันเอาตังค์เราไปแล้ว
หยุดนะเอาตังกูมา
ช่วยด้วยอ้าวเฮ้ย
อีขโมย
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกด้านครับราชครูภาภูมิ
หยุดนะ
ด้วย
อีแพทย์สยาอีกาลี
อ้าวเฮ้
เฮ้ย
ได้ยินเสียงลูกสาว
กูจะฆ่ามึง
เอาเฮ้
โอ๊ย
เอาเฮ้
เร็ว โอ๊ยเร็ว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  โอ๊ยเหนื่อยแล้ว
อยู่เลย แพทย์สยาอีกาลีมึงตาย
เชี่ย โอ๊ย
อะไรอ่ะ
ตายแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า ดูสิ สอนรามอ่ะใจร้ายฟันคอน้องปอยขาดกระเด็นไปนั่งดูลิเกสอนรามอยู่ตรงนู้น
นี่ จะไม่สลดอีกเหรอ
สิงเพชรหรือเปล่าสิงเพชรไม่น่ารักหรือเปล่าอ่ะ
นี่ อย่ามาทำทะเลนอีแพทย์สยาอีกาลี วันนี้เนี่ย
ไม่ทำอะไรเลย
คือที่ตายของมึง
กลัว
กูสิงห์เพชรจะเป็นผู้หยิบยื่นความตายให้กับมึงนี่แหละมึงอย่าอยู่เลยตาย
เดี๋ยวช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
เสียงทัก
ช้าก่อน